จัดมาให้นะครับแบบคุ้มๆเลยทีเดียวล่ะครับ แพ็กเกจประกันสุขภาพ Luxury Care จากซัมซุงประกันชีวิตครับ เป็นแพ็กเกจประกันสุขภาพที่วงเงินสูงแผนเหมาจ่าย 5 ล้านบวกนะครับ เหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศ ผู้ประกอบการอิสระ เจ้าของธุรกิจที่ต้องการความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูง ทั้งวงเงินเหมาจ่ายและค่าห้อง สบายใจได้เลยนะครับ เมื่อเข้ารับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนไม่ต้องห่วงว่าแพงมากๆอยู่แล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจตัวนี้นะครับ เหมาจ่ายในวงเงิน 5 ล้านบาท มันเป็นยังไงบ้างรายละเอียดนี่นะครับ นี่คือแผนตัวแพ็กเกจ Luxury Care นะครับ แผนเหมาจ่าย 5 ล้านบาทนะครับ 5 ล้านบาท ค่าห้องและค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาลเนี่ย 9,000 บาทต่อวันนะครับ ในขณะที่ เหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน 5 ล้านบาท ต่อปีนะฮะ เหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในกรณีอุบัติเหตุร้ายแรง ก็คือ 10 ล้านบาทต่อปีนะครับ ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก 7,500 บาทต่อปีนะครับ คุ้มครองชีวิต 100,000 บาท คุ้มครองค่าผ่าตัดจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากโรคหรือการหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับ เบี้ยสุดคุ้มจริงๆครับ เบี้ยสุดคุ้มมากๆนะครับ เพียงเฉลี่ยเดือนละ 2,329 บาทเท่านั้นแหละครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ แผนแพ็กเกจตัวนี้นะเป็นแพ็กเกจที่ ตรงตามความต้องการของลูกค้าในภาวะแบบนี้เบี้ยไม่สูงนะครับ ซื้อไว้นะครับ เพราะ ถ้าเกิดเราไม่ซื้อไว้เราก็ต้องจ่ายอยู่ดีครับเงินที่เราเก็บไว้บางทีเก็บมาได้หลายๆปีหลายๆแสนป่วยทีเดียวหมดเลยนะครับ เพราะนั้นให้ Luxury Care ของ Samsung เป็นคนดูแลนะครับ